สามประเภทครับ ประเภทคอระดับ
ชุมชนลงพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร
พิธีเปิดจ้ะของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์งานกาชาดจ้ะ
ได้ในงานนมัสการภาวะและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์
บูชาไอ้
ณบริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรแห่งนี้
บวงสรวงพระยา ชัยสุนทรจ้ะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยหน่วยบริหารและจัดการ
คนก็มาหลายหลายจ้ะ
ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่และโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยศิลปากรเรื่องการพัฒนา
คนละจ้ะ
ทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืนและเครือข่ายย่านวัฒนธรรมชุมชนค่ะซึ่งวันนี้เราส่วนหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้กับกาฬสินธุ์สองร้อยสามสิบสองปีค่ะ
ครับและวันพรุ่งนี้ครับยี่สิบหก
เครื่องบวงสรวงจ้ะ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จะเป็นวันแรกที่เป็นพิธีเปิดกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์
เอานักงานนักงานเนี่ย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราจัดอยู่ที่บริเวณ
สิพาไปเบิ่งเครื่องบวงสรวงจ้ะ
ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์
เพิ่นเอา ไอ้เครื่องบวงสรวงจ้ะเดี๋ยวสิพาไปถ่าย
เราสองคนค่ะ
นะครับ
เราสองคนเป็นภาพประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นี่แหละจ้ะ เนี่ยเพิ่นเอามาเสร็จไหว้จ้ะ ก็จะ อันนี้สงสัยสิเป็นน้ำจ้ะน้ำ
มามาด่วนเลยค่ะมาด่วนเลย
นี่ค่ะ แอนเมิร์ดจ้ะเพิ่นมาบวงสรวง มะพร้าว อันนี้เป็นเสาหลักเมืองจ้ะ ไข่ก็มีด้วยจ้ะนั่นไข่ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะจ๊ะ
ฟิล์ม
ขนมขนมมีเบิดจ้ะ
ก่อนนะคะ
นี่ละจ้ะ
พี่เอ๋
เป็นเครื่องบวงสรวง
อย่าเย็นๆนะคะ
ขอทายเลยค่ะ
พิงพิงจัดคนขึ้นไปรอข้างบนหรือยัง จัดหัวหมูขึ้นเลย เก็บหัวหมูก่อน นั่นน่ะถุงกับตาไปช่วยพี่เขาไป กับตาไปช่วยพี่เขาไปอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะยังไม่ได้ลานะคะ รอก่อนนะคะ
จ้ะ เป็นเครื่องสักการะเครื่องบวงสรวง
ค่ะค่ะสักครู่ค่ะใจเย็นค่ะ ได้ทุกคน ฟิล์มฟิล์ม
เป็นหัวหมูจ้ะ
พี่พิง ทีมของพี่โอ๊ตจะไปแล้วนะคะนะคะโอเคค่ะ ได้ค่ะพี่โอ๊ต
มีไข่มีหยังแมนเบิดจ้ะอันนี้เครื่องบวงสรวง พญาศรีสุนทรจ้ะ
ยังไม่ได้ลานะคะแป๊บนึงนะคะยังไม่ได้ลาค่ะ ยังไม่ได้ลานะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะยังไม่ได้ลาเลยค่ะ
เป็นหัวหมูเพิ่นกะ ที่มาไหว้จ้ะ ไหว้ ไอ้พญาเจ้าสุนทรนะคะ เจ้าเมืองจ้ะ
พี่พิง
นี่เครื่องไหว้จ้ะ
อยู่กับพี่เก๋ใช่ไหมคะ
หัวหมูหลายจ้ะ
แจ็ค แจ็คมาช่วยพี่พิงหน่อย อยู่ตรงเครื่องมือ
อันอันไหนเป็นของนายเป็นของนายอันนั้น
คุมได้ป่ะ พี่ยกหัวหมูเข้าไปข้างในเอาผลไม้ออกมาข้างนอก
วันนึง
ด้านหลังด้านผลไม้มาก่อน
ขอขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวสิคะ สีคอ เพิ่นลาแล้วป่ะคะ
อะไรจ้ะ บอค่ะ
เอายังไม่ลาคน
เอา มาตะเหิง
มา
คอยละสะออน
อืม
เออ
ตอนสองขวดแดง
เอาเต็นจะไหนมาถ่ายคลิปบ่ได้บ่ได้ฮู้เด้แบบมาเมืองก็เลยว่า ก็เนียน
เอาเว็บ
คิดว่าเป็นเปิดงานพรุ่งนี้แม่อย่าเฝ้าคนว่าในล่าเด้นี่ ยังไม่ได้ลา ยังไม่ได้ลา สับปะรดจ้ะ งานใหญ่คักใหญ่แหน่คนละตัว มาในเมืองก็เลยแวะมา
อันล่าเหรอวะค่ะ
อันนี้ก็เป็นถุงนะจ๊ะ อันนี้เพิ่นก็สิรอรับจ้ะเพิ่นก็สิแจกของไหว้ แจกของไหว้ เพิ่นใจแจกจ้ะวะจ้ะ
ได้บอสติ ยังอยู่ใส่ เอามาเลย มันหนามาเอามาใส่
สาธุ เสร็จแล้วก็จะแจกจ้ะ
เจ้ากินน้ำเกลือเลย ด้วยค่ะแบ่งกันนะคะ
นี่เป็นแจก ต่อไปก็จะเป็นการแจกของไหว้กันจ้ะ
อยากได้มาลัย โอ๊ยแม่
เดี๋ยวเราไอ้พวก
อยากได้มาลัยค่ะได้บ่
แมนจ้ะ อยากได้ทำอะไร สิไปบูชา
บ่แน่บุญ
เจ้าของเจ้าของหมูมันต้องเอาค่ะ
อ๋อ
เจ้าสามไหมแม่
ขอดอกไม้ดอกนี้ได้ไหม นี่ อัน ขอ หนู พี่ขอดอกไม้ดอกเดียวนี่ได้ป่ะลูก โอเค ได้ดอกไม้เลย โอ้โอ้ ขอดอกไม้
ไข่ไข่เลย ขอไข่
ดอกไม้ไปบูชาจ้ะ แจกของกัน แจกของไหว้
ขอพวงมาลัยได้บ่ค่ะ
อันบาอยู่
พี่คะขอพวงมาลัยได้บ่ค่ะ
ขอพวงมาลัยเจ้าพวงได้บ่จ้า อยากได้เจ้าพวงมาลัยจ้ะ ขอพวงมาลัยเจ้า หยิบ บอก
เดี๋ยวว่า
ด้วยขนมหวานหรือว่าพี่เน่
อัน
เป็นอย่างแล้วครับ
ว่า ขอพวงมาลัยได้บ่จ้า
ขอขนมหวานถ้วยหนึ่ง
พวงมาลัยอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวพวงมาลัย
เพิ่นก็จังแจกแล้ว
ขนมหวานหนึ่งวันเนี่ย
จ้าขอบคุณหลายๆโอ้ย
ขนมหวาน ตัวเอง
มันไม่ถึง ไม่
โอ้ย
รถหรอ
เอาทอง
อ๋อนี่ก็ได้จ้านี่ดอกไม้ก็ได้ดอกดาวเรืองก็ได้
เอาทองหยิบให้อันนึงหน่อยสิเอาแค่อันเดียว
นี่อยู่
พี่ พี่ เอาทองหยิบอันเดียวขอทองหยิบอันนึงได้ไหมคะ ขอทองหยิบอันนึงได้ไหม
เพิ่นไปทางนั้น เพิ่นแจกกันจ้ะ แจกของไหว้ อันนี้ก็จะเป็นหัวหมู ได้พวงมาลัยจ้า พวงมาลัยคุณมาไหว้พญาสุนทรอันนี้เสียว ไปบูชาจ้ะ
ไปแล้วไอ้เจ้าของ
นี่จ้ะ นี่เด้อผู้ขาได้พวงมาลัย แล้วก็ขนมที่เพิ่นแจกจ้ะ เป็นของไหว้ หมากแอปเปิลขอให้เป็นหมากเป็นผลออกลูกออกผล นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองจ้าค่ะขอเด้อ ขอให้ มี ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมจ้า อันนี้ก็ขอกลับบ้านไปไว้บูชาเด้อสาธุ ขอเพิ่นละละจ้ะ ยาใส่สมพร เพิ่นแจกก็จังได้เด้ค่ะเพิ่นแจกจังเอาเด้เพิ่นบ่แจกเฮาก็บ่เอาเพิ่นแจก น่าจน เมาเด้อ
มาด้วยตาน้ำเปล่า
เอาต้นกล้วยบ่มีผู้เอาติ
เอาไปปลูกลูก
เนาะ
การเอาเลยค่ะ
บ่มีผู้เอาบ่จ๊ะ
จัดมีใครเอาไหมครับ
ไม่มีใครเอาบ่
อะไรนะ
จะเอาไหม
ของของหัวหน้าเป็นกับผม
อ๋อจ้า
เอาฝั่งนู้นก็ได้ครับมีใครจะเอากล้วยฝั่งนู้นไหมล่ะ
ไหนนี่เหรอ
ก็ได้ตัวนั้นก็ได้เอาไหม นี่ เอาไปปลูกไหมล่ะ
อ๋อ
พี่ขาขอต้นกล้วยนิดนึง
เอาให้เพิ่นซะให้เพิ่นซะ
เอาต้นอ้อยไปนั่งหน่อยไม่เอาไปปลูก
เออ
เอาเอา
นี่เด็ดต้นหนึ่ง นี่จ้ะ นี่จะต้นนี่ขอแน่ได้บ่ นี่จ้ะ ไอเอาออกบ่ได้ <laughs> เอาไปให้แม่ปลูกจ้ะจะไปให้แม่ปลูก ออกได้ไหม ขอต้นกล้วยจ้ะ ต้นกล้วยไปให้แม่ปลูก นี่เด็ คนบอกให้เอาอยู่ว่างหัน อ่า
ต้นกล้วยไปเลยค่ะใครจะเอาเลย
อันโอ้ยอยู่
กล้วยต้นอ้อยเอาไปเลยนะคะ เอาเอาครีมกับพี่แคนนะลูกมาพี่ครีมพี่แคนนะ
มันว่าจะเอาให้อยู่ จะไปให้แม่ปลูก เราต้นกล้วยให้จ้ะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ลากยังยังบ่ เออเออเออเดี๋ยวจะไปให้แม่ปลูก
เอาที่เอาปักดินเลยก็ได้
จ้าโอ้ยขอบใจมากมากจ้ะ
เสียงขึ้นไปสีเมาเมา ฮะ